ทางน้องชัยโอ้โหโอ้โห
กินน้ำ
เมื่อยสักหน่อยหนึง อ่า นะ
อืมคนคาเบียกเด้คนเสีย
คนข้าเวียก
อืม
อืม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  ทางเพิ่นข้าเวียกเนาะกะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเอาเอา ขึ้นมาชมมาเบิ่งทางน้องชัยอึ๊บเออ ถาม ความรู้สึกจากใจน้องไส้เนาะนี่หลังจากที่ กราบสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ จะเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศกับทางลุงหนวดกันยินดีต้อนรับเก่า สู่ช่องลุงหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลยเพิ่มเติมฝากให้กดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กับทางลุงหนวดเนาะเพราะว่าลุงหนวดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ด อ่าถ่ายคลิปใหม่ๆได้ลงให้ทั้ง พี่ทั้งน้องได้เบิ่งได้ชมกันเรื่อยๆเนาะ วันนี้กะพี่น้องได้มาพบมาพ่อ กับลุงหนวดอยู่เพื่อนของน้องชัยเนาะมื้อนี้ยาม ค่อยค่ำลงแรงเนาะพี่น้องมื้อนี้กะล่ะ ว่าแต่ว่าทางน้องชัยเพิ่น อยู่เฮือนอยู่บ่เนาะว่าเป็นจังไดน้องหนวดกะบ่ได้เข้ามาหลายมื้อเติบพี่น้องเอ้ยบ่ได้มาหาทางน้องเพิ่นเนาะกะมื้อนี้กะ ได้แวะเวียนมาเนาะพี่น้องเนาะได้กะไป เบิ่งไปชมกันไปพี่น้อง นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศเฮือนเฮือนของน้องไส้เพิ่นเนาะ พี่น้อง ก็ หลังจากที่ น้องหนวดเขาว่าเข้ามาละหลายมื้อพี่น้องเนาะก็เพิ่นก็ได้ใส่ เอ่อ ขี้ยั่วพี่น้องไว้เนาะ ใส่ขี้ยั่วใส่อย่างดั้งเรียบร้อยเนาะ แต่ว่าผมว่าปูแป้นนี่ยังลุงหนวดก็ยังบ่ได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจังไดก็ลุงหนวดพาขึ้นไปเบิ่งไปชมทั้ง เทิงบ่ได้พี่น้องเว้ยเพราะว่า <coughs> ตอนนี้ก็ต้องหนวดก็อยู่ลุ่มเนาะ อยู่ใต้อยู่พี่ละ พันหนองสะพี่น้องเว้ย นะ เดี๋ยวหนวดไปเบิ่งบรรยากาศ ข้างนอกพี่น้องเว้ย ว่าเพิ่นเฮ็ดฮอดไสเนาะไปฮอดไสทางหนวดก็ยัง บ่ได้ อัน เบิ่งคักเนาะ ก็ ไป พอตำรวจคือว่าตำรวจบ่ได้มาหลายมื้อพี่น้องเว้ย ก็ พี่น้องได้เบิ่งได้ชม บรรยากาศภายนอกทาง มุมสูงเด้อพี่น้องเด้อ ว่า เป็นแบบใดอ่ะ นี่พี่น้อง นี่คือเฮือนของน้องไซเนาะ ที่ นี่เป็นมุมของหลังคาพี่น้องเลย แต่ว่าระหว่างสายไฟกับหลังคากะ เพิ่นยังบ่ได้ว่าจังไดบ่เนาะจังไดทั้งนั้น ตำรวจกับบ่ฮู้เนาะตัวนี้ก็ เดี๋ยวคอยถามทางทีมงานพี่น้องเลย ว่า เพิ่นดำเนินการแบบใดเนาะยกย้ายหรือว่ายกขึ้นแบบใดเนาะก็ เดี๋ยวถามเบิ่งทั้งทีมงานเพิ่น ว่าเพิ่นโอ้ลมกันแบบใด เนาะฮะ ตำรวจก็สิพาขึ้นไปเบิ่ง เทิงพี่น้องเลย ฮะ อ่าเจ้า ว่าไม่ ฮอดส่วนไหนละฮอดส่วนเรือนซานเพิ่นเนาะ ก็สิตำรวจก็มาติดตามอัปเดตให้ พี่น้องได้เบิ่งได้ชมพี่น้องเว้ยอ่า อันนี้เราขอขอกันได้พี่น้อง เนาะ อืม เดี๋ยวพี่น้อง อันนี้เป็นภาพ อยู่เทิงเลยพี่น้องเด้อนี่เด้อ นี่อยู่เทิงของเทิงเทิงเฮือนเทิงเรือเทิงบ้านแหละ อ่าตัวพี่น้องไอ้ปานรถไฟ เครื่องตึงอยู่ โอ้พี่น้อง เชิญเถินว่าใจอยู่ อุ้ยสำสีนอนตีลิงกาบานนี่พี่น้องเอ้ย นี่บรรยากาศทางเทิงเด้อพี่น้องเด้อ ยุงสีวัวเนาะเพิ่นกะ หายแล้วคือสิเหลือแต่ขาวเนาะพี่น้องเนาะยังไม่ใส่ ใส่ขาวพี่น้องเลย ขาวยังพี่น้องพี่น้อง เนาะ ขาว อ่ามันประมงสูงเสียงมันเห็นจังนะ โอ้ อ๋อทางฝั่งคนคงเพิ่นเฮ็ดกระต๊อบพี่น้องเว้ย โอ้ อืมกระต๊อบที่ว่าเพิ่นเฮ็ดมื้อนั้นเนาะเพิ่นเฮ็ดคือว่าเป็นโครงห้างไงเด้อพี่น้องเด้อผู้ทางนั้น เนาะ ฮะ นี่เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมทาง อ่าทางเทิงเนาะถือว่ายังบ่ได้มีหยังคืบหน้าเพราะปานใดพี่น้องก็ คืบหน้านี่ก็เท่าว่าปูแป้นเนาะ ปูแป้นก็ยังบ่แล้วเนาะยังบ่แล้วบ่ทั่วปานใด สิว่าก็ยังเนาะพี่น้องก็แต่ว่า เพิ่นเฮ็ดขั้นแบบใดแบบ ห้องไปจังใดแบบใด ตอนนี้ก็ค่อย ติดตามเบิ่งอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่า มันยังสร้างมันก็บ่อยู่พี่น้องตัวแล้วจักที่ ถามไปเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยว คอยแต่ว่าไปมาถิ่มไว้นี่ว่ะสบายดีเด้อจังหวัดตูนเนาะ โดยโดยโดย
โดย
อ๋อ
อืมช่างเพิ่นบ่ได้มาซ้ำเนาะมื้อนี้
โอ้สร้างเพิ่นบ่มาก็เลยบ่ได้ถามหยังบ่ได้แล้ว
โดย
ว่าสิเว้าหยังกับเพิ่นไง
ปูและตามเบิ่ง
โดยโดย
ปูบ่ได้เอาอยู่
อืม กะ คือว่าอะไรพี่น้องต้อง ทางเพิ่นบ่อยู่ก็ ต้อง ให้เบิ่งมันเป็นคร่าวๆได้กัน คือว่าแหละยังบ่ ดำเนินการ ได้ทำนี่เด้อพี่น้องเด้อทำที่ลุงหนวดให้ให้ได้อัปเดตให้เบิ่ง ให้กูและคนก็ ห่างหายไปหลายมื้อเนาะลุงหนวดก็บ่ได้เข้ามาเยี่ยมมายามทั้งน้องเพื่อนน้องเพิ่นหรือว่าทั้ง ว่าบุญคงก็ ก็ว่าได้ กะมื้อนี้แหละก็สิได้ลงไป ทักทายถามไทยเพิ่นอยู่เพิ่นเพิ่นดังเห็นขุดว่าบ๊อบแป๊บๆอยู่พุ่นอยู่ก็ตบพุ่นแหละพี่น้องเว้ยไปไปเบิ่งไปชมกันเนาะ ต้องใช้กอดดึกแท้แท้มาแท้น่ะ ฮะ ฮะ ฮะไม่ใช่โอ้โอ้ นี่ เกิด แลนเอาโอ้ ไปได้ไปชังบัดนี่ อ๋อ
ดีเด้อ
โดยสบายดีทางน้องชัยโอ้โหโอ้โห
กินน้ำ
โดยโดยโอ้
กินน้ำเงา
บ่ได้ เออ
ตูน
เพิ่นกะ บ่ได้มาพ่อเพิ่นหลายมื้อเนาะเพิ่นกะ เอาต้อนเอาหน้ามาต้อนรับ ทางทีมงานเนาะ เป็นยังไง บ่ได้มาพ่อหลายมื้อ สวัสดีเก่าเนาะ
โดย
หนาวว่ามื้อนี้
โดย
โอ้ลุงหนวดหิวน้ำอยู่ครับ
กิน
เปิดให้ลุงเนี่ยลุง กินน้ำเนาะพี่น้องเลยเพราะว่า มัวแต่ มันเมื่อยสักหน่อยนึง น้ำ เย็นเย็น ไม่ทางน้องใช้บ่ได้ไปใส่ปะ
โดย
อยู่เพื่อน
โดย
ช่างมันก็บ่ได้มามันบ่
โดย ฆ่าคนเสีย
ฮะ
ฆ่าคนตายบรรพต
เออ
นี่ แบบคนคนฆ่าเบียกเด้คน
คนข้าเวียก อืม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  ช่างเพิ่นข้าเวียกเนาะกะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเอาเอา ขึ้นมาชมมาเบิ่งข้างนอกใส่ อึ๊บ ถาม ความรู้สึกจากใจน้องไส้เนาะนี่หลังจากที่ อ่า เลื่อนขึ้น ก็ ขึ้นมาเป็นหลังเลยเนาะ
โดย
เห็น แบบว่าเพื่อนชาติก็ขึ้นมาเป็นหลังที่ เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ดีใจ
ดีใจป่ะ
โดย
อืมเนาะ
บ่คิดบ่ฝันมื้อหนึ่งสิฮอดมื้อนี้
บ่บ่เคยคิดเลยเนาะ
โดย
อืม ก็ทั้งลุงหนวดก็แสดงความยินดีกับน้องไส้เนาะ ที่ว่าได้มีผู้ใหญ่ เข้ามาอุ้มชู อ่าและก็ทีมงานสายบุญทุกคนเนาะเข้ามาช่วยเหลือทั้งครอบครัวของ น้องไส้พี่น้องก็จนได้ อ่าถึงมื้อนี้เนาะ
โดย
อืมก็ดีใจน้ำน้องเนาะที่เพิ่นก็ที่ว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะเฮือนเพิ่นก็
โดย
เหลือก็ ที่ที่ว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเนาะยังบ่แล้วประมาณนั้นแหละพี่น้องเว้ย อืมน้องๆใจมันก็ดีมุกดีใจหลายเนาะ
โดย
มื้อนี้กินข้าวกินน้ำหรือบ่
โดยกินเมื่อกี้นี้
กินบ่กินนี่กินกับหยังนะ
กินกับมี่
กับมี อ๋อ เออ เป็นยังไงเมื่อวานไปหาน้อง
ดีใจ
ดีใจปะ
ดีใจถึงเรียนแต่ยังเมารถ
เมารถ โอ้ ต้องใส่เมารถโอ้ยดุงลุงหนวดอยากเห็นสภาพเนาะ อยากเห็นสภาพน้องน้องใส่เมารถ
<laughs>
<laughs> โอ้ โมเมนต์ห้าเกรถรถมัน วอลลี่บ่น่ะ
บ่ข่อยบ่ได้หักน้องข่อยหัก
น้องอืมอ่ะน้องน้องเจ้ากลับมาบ่
โดย
เดี๋ยวนี้ไหน
บ่น้องข่อยน้องผู้ชายนะเพิ่นไปอยู่พุ่นเพิ่นก็ไปนำน้องไวนะ
อ๋อ อ๋อหากแต่ว่าคุณนั่นบ่ได้มาเนาะ อ่าดีใจว่าไปพ่อน้อง
ดีใจ
จัก อัน
นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
มามานั่งเว้ากันเนอะมา เนาะขออนุญาตเปิด กล้องหน้าก่อนเนาะบ้านนี้ นั่งคุยกับตูปตากับน้องไส้เด้อพี่น้องเอ้ยบ้านนี้นะ อาจจะลุกสุกดิบเนาะแต่ว่า หยอกเห็นบ่นี่ จักปีจะบ่ได้พ่อกับน้องเจ้า
สามปี
สามปี
โดย
ไปแบบความรู้สึกแบบตื่นเต้นบ่
โดย
ขอบคุณขอบคุณทางเบาดีเพิ่นเนาะได้พาไปเนาะ
โดย
พ่อเจ้ากลับไปเป็นบ่
โดย ก็ลุงเฮิมแน่
อืม อ่าตัวน้องลุงหนวดก็ถ้ามีโอกาสลุงหนวดก็อยากไปแล้วมันอยู่เด้ <laughs> หนวดก็บ่เคยไปเที่ยวเมืองนองนี่ว่าบ่ฮู้ว่าอยู่ไสพี่น้องเอ้ยหนวดก็บ่เคยไป
ลุงหนวดคือบ่ไปนำเฮาเขาเอิ้นเลยนะ
โอ้เมื่อวานนี่นะ
โดย
ลุงหนวดก็คิดว่า เอิ้นน่ะคิดว่าสิวนมาเฮือนนี่ซื้อลุงหนวดก็บ่ฮู้ว่าไปเมืองนองเนาะลุงหนวดก็ ซั่นลุงหนวดก็ไปแล้ว อย่างมือแล้วของของพี่น้องเว้ยอ่ะ คือบ่สิบ่ปานใดดอกเนาะคือเห็นอยู่แต่ว่าทำนี้ก็ ครับลุงหนวดบ่ได้มีหยังมาผากเจ้าเด้
โดยบ่เป็นหยัง
เพราะว่าพากันอัดรถกันขึ้นมากินนี่
อืม
นั่ง จะคนอ่า หกคน
คนหนึ่งขี่ข้างล่างบ่
<laughs> อัด บ่อัดเข่าคือปากกระป๋องเลยแหละบีบกันเข่าเลยแหละ
<laughs>
<laughs> บีบกันแบบรุ่นแบบคือปาก
เอิ้นข้างหน้าสองคนหรือสามคน
ขนาดสองข้างหลังสี่
อ๋อ
อัดกันแบบ ลุงหนวดอยู่ที่แหละลุงหนวด มือหมองนาง
อืม
อัดกัน <laughs> ถ้าไปทางไกลนั้น โอ้ยเมา ถือว่าทางใกล้ ก็เลยบ่ได้เมารถพี่น้องเลยถ้าเป็นคือน้องไซอาจจะเมาก็เป็นไปได้เด้อนี่ มื้อนี้ก็แม่เจ้าเด้อ
อยู่เฮือน
อยู่เฮือนติ
โดยอยู่น้ำนอก
อืมอันจะไปเมืองนอกนั่น เจ้าได้ยังมา อยู่ได้กินได้บ่เพิ่นพาในผากบ่มีบ่
บ่มีเขาไปแบบกระทันหันเลยเด้ไม่ได้บอกเพิ่น
อ๋อไปบ่ได้แจ้งล่วงหน้าอีก
โดยเขาก็บ่มีเบอร์
ไปซึ อ๋อ
เจ้ากินลำปัว อ่า
อ๋อไปแบบเซอร์ไพรส์ โอ
คัน้บอกลุงนาเฮาก็บ่มีเบอร์บ่มีมันอยากเพิ่นเพิ่นบ่มีโทรศัพท์เด้
อืม บ่ได้ติดว่าไงขาดการติดต่อกันเนาะ
โดย
อืมจะคือบอกน้องจะมามาพี่นำมาหลินนำ
เพิ่นบ่บ่อยากมา
เออเพิ่น
เพิ่นย้าน
เพิ่นบ่คุ้นเคยเนาะเป็นใหญ่ญี่ปุ่นแม่นบ่
โดย โดย บ้านเกิดเมืองนอนเพิ่นอยู่พุ่น บ่บ้านเกิดเมืองนอนอยู่นี่
แม่นอยู่ เนาะ แต่ว่าก็ คือจังว่าเนาะเพิ่นใหญ่ญี่ปุ่นเพิ่นก็คุ้นเคยถ้าสมมุติว่าน้องใช้ เมื่อญี่ปุ่นน้องใช้ก็เมื่ออยู่บ่ได้เนาะเพราะว่าน้องใช้คุ้นเคยอยู่พี่เนาะ
โดย โดย
ถึงที่ จังใดก็
เบิ่งวิวน่ะงามอยู่
แม่นนะ อันนี้วิวผา <coughs> แดงนางไอ้พี่น้องเว้ย ตื่นขึ้นมายามมื้อเช้านี่ครับ พักเหมาะอย่างหนึ่งเด้อน้องชายเด้อลุงจะแนะนำเด้อเปิดร้านค้าเด้อ
บ่ โดยเขาสิเปิดอย่างนั้นแหละ
แม่นบ่อันนั้นนั่นบ่
โดย
โอ้
คันมีงบสิสิเปิดอยู่คันเฮามีเงินมีคำเปิดบ่มีก็บ่เปิดแหละ
ก็ <laughs> บ่หากแต่ว่ามันเหมาะได้น้องชายเลยเพราะว่าหน้าเฮือนเจ้ามันโล่งเด้เจ้าเห็นที่บางว่านี่
<laughs> คือเก่า โดย
เดือไปภู ภูเขา
คันคนสิเฮ็ดน่ะยามยามแดดน่ะขายน้ำปั่นน้ำปอกบ่คักเด้
แม่นอยู่ลุงก็เห็นดีนำอยู่ตัวนี้ขายน้ำปั่นพวกกระโปงกระเพเนาะ
โดย
อืมก็ ลุงหน่อยก็เห็นดีนำตัวนี้ถ้าว่ามีงบประมาณเนาะก็ บ่มีบ่มีหลายก็ เฮาเปิดเบื้องต้นก็เปิดน้อยๆก็ได้ เอาแบบว่าเฮ็ด พอ ทางให้เฮาลูกค้ารู้จักเขาก่อนเขามีทุนค่อยเปิดใหญ่ใหญ่ขึ้น
โดย
อย่างแรกเขาก็ เอาอันอย่างอันแนวปั่นอันหนึงก็พอ กับเกลือเป็นนัวบ่แม่นน้ำตาล <laughs> ขออภัยนะพี่น้องนะลุงหนวดกะบ่ผิดบ่ถือเนาะ หนาวพี่น้องมื้อนี้จะเงียบจะเงียบได้สักหน่อย บรรยากาศ เย็นตอนเที่ยงๆแบบ คือสิฮ้อน เดี๋ยวก็ฮ้อนเดี๋ยวก็หนาว คือเบิ่งสภาพน้องไส้นี่
ข้อยบ่ได้อ้วนแต่ข้อยใส่เสื้อใหญ่ซื่อๆแม่นแม่นแม่น
แม่นบ่ มื้อไหนสิฮ้อนเนาะสิได้ชวนน้องไส้ไปหาปูหาปลา
เอามื้ออื่นมื้ออื่นทาเด้อ
มื้อ
โดย
มัน ถ้ามันหนาวลุงลุงหนวดก็บ่มาได้
บ่มาก่อนเมื่อนะลุงหนวดอ่าหนาวก็สู้ชีวิตมื้ออื่นเนาะ
อ๋อ
พ่อของดีแล้ว
ทาง เบาบุญสารวันไปหาดึงยอดอ้อยยอดกล้วยไปลงมาแล้วผู้เฮ็ดหยังกันน่ะ อืม ชื่อเลข อืมอ่ะสบายดีเด้อทางว่าบุญเว้ยโอ้ย
อืมแม่มาครับหามายาว มายาว
นั่นก็เดี๋ยวลุงหนวดกับบรบกวนเนาะให้ทั้งน้องไส้เพิ่นอ่าคุยโอ้ลมกับอ่าว่าบุญสารวัตรเนาะ
อ่า
อ่าบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังขอ
อันนี้
ใจเด้อ
อืมเอาให้น้อง
ขอบใจหลายๆเด้อ
ว่าข่อยก็คือนั่นคือกันคือรอบๆไปทั้งพี่ทั้งน้องมันเบิ่งกันนะ
โดย
โดยโดยก็เขาก็ล่ำลาเด้อน้องไส้เนาะทั้ง เอฟ ซี เนาะ
โดยสบายดีเด้อ
โดยโดยค่ะ วันนี้ก็ได้มา อัน ทักทายทั้งน้องไส้เนาะว่าแวะหาน้องเลย โอ้กบเพิ่นก็ยัง อีกบ่กี่มื้อพี่น้องก็จะได้เตรียมการใส่นี่นี่เบิ่งนี่ เนาะ เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ไม่อันนี้ไม่ข่าวเพิ่น สิพ่อบ่น่าสิพ่อพี่น้องเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ก็ได้ พ่อก็ยังบ่หลายดอก ไม่ยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ย อ๋อก็ทางว่าบุญบ่ยาวพากันเฮ็ดจังนี่ พากันวางเพลิงเดี๋ยวบ่เนาะทางนี้ควันเอาเอาอยู่นี่ สบายดีเด้อทางว่าบุญบ่ยาว พอตูนเพิ่นเนาะโอ้ยสบายดี
นี่มะขามหนึ่ง
โอ้ย
ไป
เอาเคลียร์ไปเคลียร์มามันยำ ถือขี้แบ่มาถือในมะขามเด้อ เอ้า เจ้าบ่เห็นเนาะมันอยู่พื้นเคยไหน งุมงุมไป มายำมาแตกตบโลด เป็นหนาวเนาะพี่น้องบรรยากาศอะประมาณนี้ละชะแงะชะแงะเนี่ยหน่อยมาดิ มีแต่เป็ดแต่บ่หนาวผู้พี่น้อง บ่สนหยัง นี่ก็ภาพบรรยากาศโดยรวม นี่ก็ต๊อบ ของ พ่อน้องไส้เพิ่นเฮ็ด เพื่อว่าอาจ ถามว่ามีงบประมาณหรือว่ามีเงินมีคำเนาะก็ เพิ่นอาจจะได้เฮ็ดอ่าร้านค้า นะ หม้องขายของเพิ่นว่านะ เพราะเพิ่นอ่า คิดไว้เพิ่นว่า โอ้พี่น้อง ตีนเสากระตับเพิ่นคือเป็นจังซี่เนาะนี่ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ เอ้าตัวว่าผมคงบ่เฮ็ดหยังเนาะนี่ โอ้ มันบ่ลอยองลงบ่น้อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้มันตั้งไว้ซื่อเด้อพี่น้องเอ้ยเนี่ยนะ อืมฐานะมากกะ มันสิแน่นนี่บ่เราประเทศนี้เนาะนี่เนาะ ข้างในประเทศน่ะ อืม อันนี้คือ เป็นทางว่าบนโค้งเพิ่นเฮ็ดเองเด้อพี่น้องเด้อเด้อ <laughs> เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเพิ่นตามเบิ่งนี่เนาะเพราะว่าลุงหนวดครับบ่ได้หามากเฮ็ดทางเฮ็ด ทางย่างอยู่เนาะพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดมื้อใดก็บ่ฮู้นี่ เพราะลุงหนวดก็บ่ได้สังเกต บรรยากาศอยู่แคมป์หนองพี่น้องเลย กะบรรยากาศดีเท่านั้นแหละนั่งลมชมวิวพี่น้องเลย คุณลงเขาจะฟังเนาะ พี่น้อง บรรยากาศโดยรวม หาหน่อยเพิ่นนี่ กะวิวกะโอเคพี่น้องใช่ ถือว่าดีอยู่ แต่ปัญหาคือว่าติคือสิเน่นบ่เท่านั้นนี่ เวลาน้ำมาพี่น้องเนาะมันบ่อยากคิดสภาพเลยพี่น้องเว้ย เดี๋ยวเราเวลา ไม้มันเบานะพี่น้องเพราะเรายันว่าไม้เสามันลอย อ่าเพราะว่าลุงหนวดบ่เคยเฮ็ดเนาะก็เพิ่นอาจจะเป็นสูตรของเพิ่นพี่น้องเว้ย อาจจะเป็นสูตรของเพิ่นก็ได้เพราะว่าลุงหนวดบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อแบบนี้ เฮ็ดก็เฮ็ดเคยเฮ็ดก็เฮ็ดแบบฝังดินเคยอยู่พี่น้องเว้ยแต่บ่เคยตั้งที่ ถ้าว่าเฮาบ่ฝังดินเฮาก็ใส่อันน่ะ เดินอย่างว่ากระถางเขียว ใหญ่อะพี่น้อง ถังสองร้อยลิตรนะผูกใช่แต่มันให้มันลอยน้ำอ่ะพี่น้อง ลอยอ๋อเป็ดลอยหลังลงหุ้ยหนาวโห อืม อ๋อ ม่วนเนาะบรรยากาศพี่น้อง บรรยากาศโดยรวม ภายนอก โอ้ย อันนี้ ก็ได้ มาอัปเดต ทั้งพี่น้อง ทั้ง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมเนาะบรรยากาศ เพื่อนของน้องไส้พี่น้องเลย ได้ ลุงหลวดก็ได้ รีวิวให้ทั้งพี่น้องเบิ่งเนาะ ว่า เอ่อ เขาใส่แล้ววะวันนี้ทราบเพิ่นบ่ได้มา เนาะ ผมมีเพิ่นก็มีแต่ ถ่ายคลิปนี่ก็บ่มีหยังหลายแล้วเนาะพี่น้องมีแต่ว่าอ่า ฝากให้ เอาเอารุ่น ปึ๊บรุ่นกันพี่น้องปึ๊บ รุ่น เห็นพี่น้องเห็นว่ามันไกล ปึ๊บอ่า โอ้ พอดีเบิ่งนิดหน่อยเลือกกุนหินมาพี่น้องจักถึก จักสิไปทางใดผู้พูด อืมว่า ฮะขอโทษขออภัยพี่น้องเนาะพวกหนวดแม่บางก้อนหินจังหน่อยลึกพี่น้องเว้ยจิ้วจิ้วมาอยู่ฮะ มีแต่ว่า มื้อนี้ก็เนาะลุงหนวดก็ได้ ขาเข้ามาเยี่ยมมายามเนาะพี่น้องทั้ง น้องไส้เพิ่นเนาะเพราะว่า ลุงหนวดก็บ่ได้มาหลายมื้อพี่น้องเว้ย จะ ขึ้นไปก็เพื่อนเพิ่นก็ได้ถามไทยทั้งน้องเพิ่นเนาะว่า เพิ่นไปหาน้องหานงเพิ่นเมื่อวานพี่น้องเลยว่าเป็นจังไดเนาะเพิ่นก็ ดีอกดีใจหลายว่ะหลังจากที่ว่า ห่างหายกันเนาะกับ เอ่อจากกันแหละพี่น้องเลยที่ว่า บ่ได้พบพ่อกัน สี่สามปีทั้งน้องไส้แบบสั้นเนี่ย ไปแบบเซอร์ไพรส์เห็นว่าผมมีผมมีเบอร์ติดต่อกับ ทางญาติเพิ่นแหละพี่น้องไปแบบบุกลุกก็นะเนาะอ่ะท้ายคลิปก็มีอย่างไรเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ว่าฝากให้พี่น้อง เอฟ ซี ฝากกดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้กับทางลุงหนวดเนาะเพื่อว่าลุงหนวดก็จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆอ่าลงคลิปใหม่ๆให้ทั้งพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมนำกัน เรื่อยๆเนาะก็ สิ่งอย่างขาดบ่ได้เลยก็ฝากขอบคุณขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ที่ เขาว่าเบิ่งโดยบ่ข้ามโฆษณาเนาะก็ ท้ายคลิปนี้ก็มีแต่ให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแฮงแล้วก็ร่ำรวยเงินทองปังๆเบิดสุขุสุขคนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลุงหนวดก็ ทำลายเด้อพี่น้องเด้อไปแล้วบาย